Staedtler หรือว่า Staedtler นะครับ เป็นแบรนด์จากประเทศเยอรมนี บางรุ่นผลิตในญี่ปุ่นนะครับ บางรุ่นก็ผลิตเยอรมนี และบางรุ่นก็ผลิตที่อื่นด้วย สองตัวนี้เป็นดินสอกด หรือที่เรียกว่า mechanical pencil mechanic ก็คือกลไก mechanical ก็คือกลเกี่ยวกับกลไกนะครับ pencil คือดินสอ ก็คือดินสอกด ญี่ปุ่นจะเรียกดินสอกดว่า automatic pencil บ้าง auto pencil บางทีก็เรียกว่า sharp ก็คือ sharp pencil ดินสอที่ไม่ต้องเหลานะครับ knock ก็คือ knock pencil knock knock คือการกดนะตามภาษาญี่ปุ่น แล้วก็สากลจะเรียกว่า mechanical pencil หรือว่า mecha pencil นะครับ ตัวสีดำนี้ผมซื้อจากญี่ปุ่นกับสีเงินนะครับ รุ่นนี้เหมือนจะมีแค่ สอง สีเท่าที่ผมเห็น แต่อาจจะมีสี limited อื่นนะ สองตัวนี้เป็นรุ่นธรรมดานะครับ เป็น Staedtler Hexagonal ก็คือด้ามเป็นหกเหลี่ยมนั่นเองเนาะเลียนแบบดินสอไม้ แต่ว่าวัสดุด้ามเป็นโลหะนะครับ สีดำ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สีเงิน หนึ่งพันห้าสิบสอง บาทนะครับ ลิงก์ร้านราคาใต้คลิปนะครับ อันนี้ผมรีวิวให้ดูของใช้ส่วนตัวผมไม่ได้เป็นร้านขายหรือว่าอะไรนะครับ ก็มาดูกัน กล่องก็จะมาเป็นซองแบบนี้เลย แล้วก็มีกล่องพลาสติกมาอีกชั้นหนึ่งนะ อันนี้คือยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะครับ จริงๆในในไทยเนี่ยมีบางร้านขายอยู่นะ เหมือนร้านฮารุสเตชันนารีกับร้านพีพุทสเตชันอะไรสักอย่างนะ แต่มันหมดนะครับ ก็ราคาประมาณนี้แหละ เก้าร้อย ปลายๆถึงพันต้นๆนะครับ เอาเอาเป็นว่า เก้า ปลายๆถึงพันต้นๆแล้วกันนะครับ กล่องก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้นะ แล้วก็ในกล่องเนี่ยจะบอกเป็น hexagonal นะครับ hexagon hexagon ก็แปลว่าหกเหลี่ยมนะครับ อย่างเช่นสามเหลี่ยมคือ triangle นะครับ triangle สี่เหลี่ยมก็จะมีผืนผ้าคือ square นะครับ ถ้าเป็นเอ่อโทษทีจัตุรัสคือ square ผืนผ้าคือ rectangle นะครับ ก็คือสี่เหลี่ยมที่กว้างมากกว่าด้านหนึ่งยาวสั้นกว่านะครับ อะไรประมาณนี้ ถ้าเท่ากันทั้งสี่ด้านก็เรียกว่า square นะครับ rectangle คือสี่เหลี่ยมผืนผ้า ถ้าห้าเหลี่ยมคือ pentagon pentagonal นะครับ หกเหลี่ยมคือ hexagonal เจ็ดนี้น่าจะเป็น set septagonal หรือเปล่าผมก็จำไม่ได้ แล้วก็ แปด คือ octagon นะครับ เก้า ไม่รู้ สิบ นี้น่าจะเป็น hepta หรืออะไรไม่รู้ช่างแม่งเหอะนะครับ เอาเป็นว่านะครับตัวดินสอกดมาในกล่องใสแบบนี้เลยนะครับ ก็ดูมินิมอลดีนะนะครับ เราลองมาแกะกล่องข้างในดู ด้านหลังเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ hexagonal อย่างที่ผมบอกนะครับเมื่อสักครู่ว่า Staedtler หรือ Staedtler นะ Staedtler เนี่ยเขาเป็นแบรนด์เยอรมนีก็จริงนะครับ แต่ว่าบางรุ่นก็ทำในญี่ปุ่นนะครับ รุ่นนี้ทำในญี่ปุ่นด้วยหรือเปล่าก็เดี๋ยวมาเรามาดูกันแล้วกัน เพราะว่าที่ตัวดินสอมันอาจจะมีบอกอยู่นะ หรือไม่ก็ถ้าไม่บอกที่ดินสอก็บอกที่หลังกล่องนี่แหละนะครับผมจะเก็บกล่องไปก่อนแล้วกัน ฉลากหลังกล่องเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ ก็เป็นญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ แล้วก็บอกไว้ตรงนี้ว่า made in Japan ก็สรุปได้เลยว่าดินสอสองด้ามนี้สองเล่มนี้ผลิตในญี่ปุ่นนะครับ แม้ว่าเป็นแบรนด์เยอรมนี สงสัยไหมครับว่าทำไมดินสอยางลบปากกาเนี่ยถึงเป็นแบรนด์เยอรมนีเยอะมาก แล้วเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเยอะมาก เคยสงสัยไหม ผมก็สงสัยเหมือนกันนะ จากข้อมูลที่ผมทราบก็คือเอ่อเยอรมนีเป็นเจ้าเทคโนโลยีนะครับ แล้วเขาก็มีโน้ตฮาวอ่ะวิธีแบบผลิตรู้ว่าทำยังไงอะไรเงี้ยอยู่เยอะนะครับ มีแบรนด์ระดับโลกอยู่เยอะมากนะ สิบแปด กรัมทั้งคู่นะครับ ก็เขาถือครองเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างทั้งปากกาทั้งดินสอนะเขาก็เลยมีแบรนด์ออกมาเยอะมาก แล้วก็ญี่ปุ่นเองก็เป็นผู้คิดค้นดินสอกดด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะมีตั้งแต่ทศวรรษที่ สองพันสามสิบ ประมาณนั้นนะครับอ่าสองอ่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ประมาณนั้นมั้ง ไม่มั่นใจว่าปีไหนนะครับ แต่ว่าช่วงนั้นแหละ ช่วงนานและหลายปีแล้วก็เขาเป็นคนคิดค้นเทคโนโลยีดินสอกดขึ้นมานะครับ ก็เลยเป็นเจ้าแห่งการผลิตดินสอกด เยอรมนีเองเขาก็มองว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะใส่ใจกับการผลิตนะครับ รวมถึงค่าแรงงานเองอะไรเองก็อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถจะพูดคุยกันได้ลงทุนได้นะเขาก็เลยไปตั้งโรงงานผลิตในญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นเองก็เลยได้อานิสงส์ทั้งเทคโนโลยีแล้วก็ทั้งโน้ตฮาวนะครับ หลาย ๆ อย่างที่ได้นำมาใช้งานในการผลิตนะครับดินสอของเขาเองด้วยนะครับ ตัวดินสอเนี่ยดูเหมือนจะเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับ น่าจะเป็นอลูมิเนียมหรอมั้ง มีน้ำหนักประมาณหนึ่ง สิบแปด กรัมก็ถือว่าพอสมควรนะ ไม่ได้หนักมากแต่ไม่ได้เบามาก ความยาวอยู่ที่ ห้าจุดแปด นิ้วนะครับ ก็ สิบสี่จุดแปด เซนติเมตรทั้งคู่เลย ก็เป็นดินสอที่มีขนาดมิติใกล้เคียงกับดินสอไม้ แล้วก็ใกล้เคียงกับดินสอกดยี่ห้ออื่นด้วย เราลองมาดูกันที่ดีไซน์นะครับ แล้วก็วัสดุที่เขาใช้ผลิตกัน โดยเริ่มที่ส่วนหัวก่อน เราจะเห็นว่ามี lead guide หรือ lead pipe นะท่อส่งไส้ยืดออกมาประมาณ สี่มิลลิเมตร ซึ่งส่งผลให้ดินสอมีความแม่นยำในการเขียนนะครับ เยอะ แล้วก็มีความนิ่งด้วยเพราะว่ามันประคองไส้ออกมา ยาวอะนะ เหมือนเราอุ้มโอบเอาไว้อะล็อกเอาไว้อะนะครับทำให้เขียนได้แม่นยำเลยในพื้นที่แคบๆขีดเส้นวงกลมอะไรอย่างเงี้ยทำได้ เขียนแบบก็ได้ ไส้ไม่โยกลดอาการสั่นนะครับได้ดี ข้อด้อยก็มีก็คือเวลาเก็บมันจะทิ่มเสื้อผ้านะครับ ชนกับกล่องดินสอบ้าง บางทีก็ทิ่มทะลุกระเป๋า รวมถึงบางทีตกกระแทกอาจจะงอหรือหักเสียหายได้ หัวตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เป็นโลหะนะครับ โดยตัวสีดำจะเป็นสีดำด้าน สีเงินก็จะเป็นเงาวับเลย แล้วก็บริเวณตรงเนี้ยเขาก็จะบากมาเหมือนกับดินสอไม้เลย ถ้าลองเทียบให้ดูเนาะ คล้ายดินสอไม้มากนะครับ เห็นไหม เหมือนมีรอยเหลามาให้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ดี เขาก็เอาดีไซน์มาใช้ ความเป็นหกเหลี่ยมเนี่ยทำให้มันลดการกลิ้งเวลาวางบนโต๊ะนะครับ โอกาสที่จะหล่นก็น้อยลง แล้วก็การ control ก็ทำได้ด้วย เพราะว่าเวลาเราจับเนี่ย มันเป็นเหลี่ยมนะ มันก็สามารถจะพลิกดินสอนะ โอกาสที่มันจะลื่นไถลไปจากมือก็น้อยนะครับ ก็เป็นพื้นที่ grip ในตัว แต่บางคนจะไม่ชอบเพราะว่าเวลาเรากดเนี่ย ไอ้มุมเหลี่ยมเนี่ยมันจะมากดโดนมือโดนนิ้วนะครับ แล้วมันจะเกิดอาการเจ็บพองปวดได้ ก็แล้วแต่ใครชอบ ผมเองก็ไม่มีปัญหาเพราะผมขยับได้ วัสดุผลิตด้ามเนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นทองเหลืองหรือเป็นอลูมิเนียมนะ แต่เป็นโลหะแน่นอนนะครับที่ตัวทั้งหมดเลยนะนะครับ จะมีระบุสัญลักษณ์ Staedtler Hexagonal Mechanical Pencil ไว้ชัดเจนนะครับ ส่วนขนาดไส้เขาไม่บอกไว้เลยนะตรงนี้ ไม่มีบอกนะครับ คลิปเป็นคลิปแบบที่ Staedtler ใช้กันตลอดนั่นแหละในรุ่นอื่นๆด้วยนะ ก็มีคลิปแบบเนี้ยอยู่ตลอด แต่ว่าตัวคลิปเองเนี่ยก็เป็นคลิปที่เหน็บได้แน่นหนาดีนะครับ โดยตัวสีเงินก็จะเป็นเงินเงา ดำก็เป็นดำด้าน แล้วก็จะมีปุ่มกดอยู่ตรงท้ายด้านบนตรงนี้นะครับ พร้อมกับสัญลักษณ์ Japan ทำในญี่ปุ่น ตูดกดไม่มีขนาดไส้บอกนะครับ ปกติ Staedtler เนี่ยมันจะมีตรงตูดบ้าง Pentel บ้างนะครับ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสาม ตัวนี้ไม่บอกเลยนะ บริเวณปุ่มกดด้านข้างจะมี indicator นะครับบอก ซึ่งอันนี้สามารถจะหมุนนะครับ เลือกได้ด้วยการหมุนไปเลยนะครับ เป็น สอง บี ใส่ไส้เข้มเท่าไหร่ก็เลือกไปนะครับ จะได้ไม่สับสนเวลาหยิบมาใช้งานนั่นเองเนาะ อันนี้เป็น เอช บี ก็เลือกไป สีเงินก็มีเหมือนกันนะครับ พื้นหลังเป็นสีดำก็ทำให้มองเห็นตัวอักษรได้สะดวกนะครับ ก็หมุนเลื่อนได้เป็นโลหะเหมือนกันนะปุ่มนี้นะครับ ส่วนการเติมไส้ก็ดึงจุกออกนะครับ ตรงตูด ยางลบนะครับ ก็เป็นยางลบสีแดง ใส่ไส้มาเรียบร้อย ไส้แถมมากี่อันไม่รู้นะครับ สองสามไส้ได้มั้ง น่าจะเป็น เอช บี นะครับ ปิดจุกเข้าไป เติมไส้เข้าไปแล้วนะครับ ก็ปิด มีซีลกันฝุ่นด้วยนะครับ เป็น O-ring เล็กๆตรงนี้ ทำให้มันแน่นขึ้นมั้งนะ จากนั้นก็กด Good to go นะครับ พร้อมใช้ ไอตัวสีเงินนี้ก็น่าจะเหมือนกันแหละ ยางลบก็แปลกดีนะ ผมเห็นแต่สีขาวนะส่วนใหญ่ ท่อส่งไส้ข้างในเป็นโลหะด้วยนะครับ ก็ทำมาคุณภาพเลยนี่มี O-ring กันหล่นด้วยนะครับ กันหลุดด้วยก็เวลากดน็อกก็เลื่อนลงไปเลยนะครับ ก็สามารถที่จะดันไส้ชึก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 ดันออกมานะครับ ส่วนการเคลียร์ไส้ก็หมุนหัวอย่างนี้ได้หรอมั้ง อ้าวหัก ไส้หักนะครับ เออก็เคลียร์ไส้ได้นะครับ ก็ขันนี่ข้างในเป็นทองเหลืองนะครับเนี่ย ก็เป็นดินสอกดที่ด้ามเหมือนดินสอไม้อะนะ เพราะว่ามันมีความเป็นหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือน้ำหนักก็ดีนะครับ ศูนย์ถ่วงเขาอยู่ประมาณตรงไหนได้ ลองดู กึ่งกลางค่อนไปทางด้านหน้านิดหน่อย นิดหน่อยเท่านั้นนะครับ ไม่เยอะ ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆเนี่ย บางรุ่นนี่คือหนักหน้าเยอะมากนะครับ ตัวนี้ก็กลางๆ ไม่หนักหน้ามาก แต่ก็ไม่ได้แบบไม่ได้แบบ balance ตรงกลางเยอะซะทีเดียวนะครับ นี่คือ Staedtler นะ Hexagonal Mechanical Pencil ดินสอกดนะครับ ด้ามโลหะ เป็นหกเหลี่ยมด้วย แล้วก็มี body ที่โดดเด่นนะครับ เป็นสีดำด้านและเป็นสีเงินนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ หวังว่าจะได้ข้อมูลกันเต็มอิ่มนะ แล้วก็ไปเลือกซื้อไปเลือกใช้กันเองนะครับ ผมเองก็ซื้อมาใช้งานนะเนาะไม่ได้แบบขายนะครับ ไม่ใช่ร้าน ถ้าชอบกันก็ตามกันไปเองนะกันนะครับ เราเจอกันใหม่ episode หน้านะทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.